สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับพวกเราชาวอริยะและผมสุริยันล่ำสันอีกครั้งครับ กับรายการอริยะชวนคุย ซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับเครื่องจักรกลก่อสร้างนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับเจ้ายักษ์เขียวพี่ใหญ่แห่ง KOBELCO ของพวกเรานะครับ นั่นก็คือ SK380 XDLC รุ่น 10 นั่นเองนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวอริยะด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่า SK380 XDLC รุ่น 10 ของเรามีอะไรบ้างครับ เริ่มจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับ ใช้เครื่องยนต์ Hino รุ่น J08EUN common rail 6 สูบ turbocharger ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 200 กิโลวัตต์ หรือ 272 PS แรงม้านะครับ ให้กำลังงานออกมาดีประหยัดน้ำมันตามคอนเซปต์ของ KOBELCO เราเลยทีเดียว ต่อด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกเราก็ยังคงใช้ปั๊มคาวาซากิหรือ KPM นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น K7V 140D ให้อัตราการไหลสูงสุดอยู่ที่ 294 ลิตรต่อนาทีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ทำให้ KOBELCO 380 ของเราตัวนี้มีกำลังแรงขุดที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับหัวเก๋งนะครับหรือห้องพนักงานขับเจ้ายักษ์เขียว SK380 XDLC รุ่น 10 ของเรานี้ก็ยังคงเอกลักษณ์เป็นเก๋งนิรภัยนะครับ นั่นก็คือได้รับมาตรฐาน LOFT หรือ Low Over Protective Structure นั่นเอง จุดเด่นหนึ่งเพิ่มเข้ามาในนี้นะครับ ซึ่งรุ่นก่อนๆไม่มีนะครับ 380 เราเพิ่ม TOP หรือ Tip Low Over Protective Structure นั่นก็คือเราจะเห็นกาดที่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะป้องกันพวกหินพวกเศษวัสดุต่างๆ หล่นทับลงมาในเก๋งเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับพนักงานขับได้ อีกจุดหนึ่งก็คือจะมีกาดป้องกันเวลาเราขุดนะครับ ป้องกันหินหรือเศษวัสดุกระเด็นเข้ามาทำลายกระจกด้านหน้า อันนี้ก็เป็นมาตรฐานจากโรงงานครับสำหรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้กับพนักงานขับนะครับ อันนี้เราก็ยังคงเหมือนกับรุ่น G10 ทั้งหลายที่ท่านเคยใช้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอ LED สี เครื่องปรับอากาศหรือวิทยุเพื่อฟังเพลงผ่อนคลายในการทำงานนั่นเองนะครับสำหรับปุ้งกีที่ติดตั้งกับ SK380 XDLC รุ่น 10 ของเรานะครับ นั่นก็เป็นแบบ Heavy Duty นะครับ เหมาะสำหรับงานหนักและงานทั่วไปได้ด้วยนะครับ จะมีให้เลือกถึง 2 ขนาดนั่นก็คือ 1.6 คิวและ 1.8 คิวแล้วแต่จะเลือก แต่ข้อแนะนำนะครับสำหรับท่านที่จะเลือก 1.6 เนี่ยเหมาะสำหรับงานโรงโม่งานหินที่ต้องการแรงงัดแรงอะไรเยอะๆนะครับ พวกนี้จะได้ช่วยผ่อนแรงและจะให้เครื่องจักร รถขุด KOBELCO ของเรามีสมรรถนะในการขุดแรงขุดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วน 1.8 นี่ก็งานดินงานทรายงานหินลูกรังทั่วๆไปใช้ได้ครับ สำหรับช่วงล่างในรุ่นนี้นะครับในส่วนของแผ่น track นั้นเราจะมีให้เลือก 2 ขนาดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือขนาด 600 มิลหรือ 60 เซนนะครับและขนาด 800 มิลหรือ 80 เซนนั่นเองนะครับ 600 มิลนี่ก็จะเหมาะสำหรับงานโรงโม่นะครับงานเหมืองที่ต้องไปเดินในพื้นขรุขระหรือ บนหินที่มีก้อนใหญ่ๆ อันนี้ก็ป้องกันแผ่นแท็กบิดหรือคดงอได้นะครับ ในส่วนของ 800 มิลนี่ก็จะเหมาะสำหรับงานดินงานหินงานทรายทั่วๆไป อันนี้ก็จะช่วยกระจายแรงกดบนพื้นนะครับ จะทำให้เครื่องจักรมีสมดุลในการขุดได้ดีเยี่ยมมากขึ้นครับ เจ้ายักษ์เขียว SK380XDLC-10 ตัวนี้นะครับ น้ำหนักรวมๆก็อยู่ที่ 38.5 ตันถึง 39 ตันนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ขนาดของบุ้งกี๋แล้วก็แผ่นแท็กด้วยนะครับ และนี่ก็คือสมรรถนะเจ้ายักษ์เขียวพี่ใหญ่ของ KOBELCO ของพวกเรานะครับ ท่านสามารถติดตามข่าวสารได้ช่องทางตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ หรือติดต่อข่าวสารดีๆ ได้ตามสาขาอริยะอีควิปเมนต์ 30 สาขาใกล้บ้านท่าน บริการเยี่ยม อะไหล่พร้อมทุกที่ทั่วไทย วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ